กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะสำหรับคาบเรียนนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องการหมุนเวียนอากาศบนโลกของเรานะคะโดยครูอภันตีชัยเสนาสาระที่3ว 3.2 ม 6/10 อธิบายการหมุนเวียนของอากาศตามเขตละติจูดและผลที่มีต่อภูมิอากาศจุดประสงค์การเรียนรู้วิเคราะห์และอธิบายการหมุนเวียนของอากาศตามละติจูดและผลที่มีต่อภูมิอากาศสำหรับการหมุนเวียนอากาศของโลกนะคะเราจะแบ่งเป็น2ตอนสำหรับตอนนี้นะคะเราจะพูดถึงเซลล์แต่ละเซลล์ทั้ง3เซลล์นะคะส่วนในตอนถัดไปเราจะพูดถึงผลที่เกิดขึ้นจากการหมุนเวียนของอากาศการหมุนเวียนของอากาศนะคะก็จะแบ่งออกเป็น3ช่วงนะคะซึ่งเราเรียกว่าเซลล์ทั้ง3เซลล์นั่นเองการหมุนเวียนของอากาศทั้ง3เซลล์นะคะก็ได้แก่ Hadley Cell Forest Cell และ Polar Cell Hadley Cell ก็จะอยู่บริเวณละติจูดที่ 0 ถึง 30 องศา Forest Cell ก็จะอยู่บริเวณละติจูดที่ 30 ถึง 60 องศาเหนือและใต้ ส่วน Polar Cell นะคะก็จะเกิดขึ้นบริเวณละติจูดที่ 60 จนถึงขั้วโลกทั้งเหนือและใต้ ทีนี้เรามาดูทีละเซลล์ การหมุนเวียนอากาศแถบขั้วโลกหรือว่า Polar Cell บริเวณขั้วโลกการหมุนเวียนอากาศจะเริ่มตั้งแต่ขั้วโลกทั้งสองก็คือทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้จนถึงแถบความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลกบริเวณละติจูดที่ 60 องศาเหนือและใต้ โดยบริเวณขั้วโลกจะมีความเข้มรังสีจากดวงอาทิตย์น้อยจึงมีอุณหภูมิต่ำและมีความกดอากาศสูงก่อให้เกิดแนวความกดอากาศสูงบริเวณขั้วโลกเกิดขึ้นอากาศบริเวณขั้วโลกดังกล่าวนะคะจะเคลื่อนที่จากละติจูดต่ำกว่าก็คือบริเวณละติจูดที่ 60 องศานะคะเคลื่อนที่จากละติจูดที่ 90 มายังละติจูดที่ 60 องศาส่งผลทำให้เกิดลมที่เรียกว่าลมตะวันออกซึ่งลมตะวันออกนี้จะเป็นผลมาจากแรงคอริออลิสซึ่งทำให้อากาศเคลื่อนที่เป็นแนวโค้งจากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกนะคะลมตะวันออกในภาพนะคะนักเรียนดูที่ละติจูด 60 องศาเหนือก็ได้นะคะจะเห็นเป็นเส้นสีขาวที่เขียนบอกไว้ว่าลมตะวันออกพัดลงมาอย่างละติจูดที่ 60 องศาเมื่ออากาศเย็นจากขั้วโลกจากละติจูด 60 มาปะทะอากาศอุ่นบริเวณละติจูดที่ 60 ก็ก่อตัวเป็นความกดอากาศต่ำเรียกบริเวณนี้ว่า แนวความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลก ซึ่งแนวความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลกนี้ก็จะส่งผลทำให้อากาศมีความแปรปรวน และมีหยาดน้ำฟ้าเกิดขึ้นจำนวนมาก ถ้าดูตามรูปนะคะ ระหว่างละติจูดที่ 90 องศาเหนือถึง 60 องศานะคะ สีน้ำเงินด้านบนสุดนะคะส่วนแนวความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลกก็จะอยู่บริเวณเส้นละติจูดที่ 60 องศานะคะ ซึ่งมีสีน้ำเงิน บริเวณนี้ก็จะเกิดหยาดน้ำฟ้าเกิดขึ้น ส่วนหยาดน้ำฟ้านะคะ ก็ยกตัวอย่างเช่น ฝน หิมะ ลูกเห็บเป็นต้น นอกจากนี้บริเวณขั้วโลกนะคะ ก็ยังเกิดปรากฏการณ์อยู่ 2 ปรากฏการณ์ค่ะ ปรากฏการณ์ที่ 1 คือปรากฏการณ์กระแสลมวน กระแสลมวนคือลมที่เกิดจากกำลังแรงหลายๆลูกนะคะ คือลมหลายๆลูกเนี่ยไหลมารวมกันในทิศทางทวนเข็มนาฬิกา ด้วยความเร็วที่สูงมากทั้งฝั่งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ทำให้เกิดความหนาวเย็นปกคลุมไปทั้งขั้วโลก ส่วนอีกอันนึงคือกระแสลมกด กระแสลมกดขั้วโลกนี้จะหมุนวนในลักษณะทวนเข็มนาฬิกา เป็นลมที่หมุนอยู่บริเวณเขตขั้วโลกทั้งสองนะคะ ทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ ที่ขั้วโลกเหนือก็จะอยู่บริเวณมหาสมุทรอาร์กติก ส่วนขั้วโลกใต้ก็จะอยู่บริเวณแอนตาร์กติก ทำให้อากาศหนาวเย็นอยู่ตลอดเวลา ภาพซ้ายมือนะคะ ภาพซ้ายมือนี้เป็นกระแสลมวนปกติ ส่วนลูกศรสีน้ำเงินนะคะ เป็นกระแสลมกด กระแสลมกดนี้มันจะกั้นไม่ให้กระแสลมวนจากขั้วโลกเนี่ยลงมาด้านล่าง ถ้าสมมุติว่ากระแสลมกดอ่อนกำลังลง ก็จะเกิดแรงภาพขวามือ กระแสลมกดที่อ่อนกำลังลงนี้ มันก็จะทำให้กระแสลมวนขั้วโลกเนี่ยแผ่ปกคลุมมายังประเทศที่อยู่บริเวณละติจูดที่สูง ยกตัวอย่างเช่นประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ เมื่อปี 2019 นี้เกิดปรากฏการณ์ที่เรียกว่า Polar Vortex เกิดขึ้น ก็คือกระแสลมวนขั้วโลกเนี่ยมันแผ่ปกคลุมมายังประเทศสหรัฐอเมริกาทำให้เกิดอากาศหนาวเย็นและมีคนตายเป็นจำนวนมากนะคะ ต่อไปเรามาดูการหมุนเวียนอากาศแถบละติจูดกลางหรือว่า Forest Cell ละติจูดกลางหรือ Forest Cell ค่ะทุกคนเราจะโฟกัสที่ละติจูดที่ 30 ถึง 60 องศา ดูตามภาพไปด้วยนะคะ บริเวณละติจูดที่ 30 ถึง 60 องศานี้จะเกิด Forest Cell ซึ่ง Forest Cell นี้ไม่ได้เป็นผลจากการแตกต่างของความกดอากาศ แต่ Forest Cell เป็นผลจากการหมุนเวียนอากาศระหว่าง Polar Cell กับ Hadley Cell ซึ่งการหมุนเวียนของ Polar Cell กับ Hadley Cell นี้ทำให้ทิศทางการหมุนเวียนของอากาศบริเวณ Forest Cell เนี่ยมันตรงข้ามกับเซลล์ทั้ง2เซลล์ ก็คือตรงข้ามกับ Polar Cell กับ Hadley Cell โดยอากาศ Forest Cell นักเรียนดูลูกศรทางด้านขวามือนะคะ ที่เป็นวงกลมเล็กๆ โดยอากาศบริเวณ Forest Cell จะมีการ ยกตัวที่ละติจูด 60 และจมที่ละติจูด 30 แต่ polar cell นี้จะยก 60 จม 90 Hadley cell ยก 0 จม 30 จะเห็นได้ว่า Forest cell เนี่ยมันยกที่ 60 จม 30 ก็คือยกที่ละติจูดสูง จมละติจูดต่ำ ซึ่งจริงๆแล้วมันจะต้องยกละติจูดต่ำจมละติจูดสูงนะคะ อันนี้ก็คือความแตกต่าง จากความแตกต่างของ polar cell กับ Hadley cell นี้ทำให้ Forest cell เกิดการหมุนเวียนนะคะกลับมาทางศูนย์สูตรบางส่วนจะเคลื่อนที่ไปยังละติจูดที่ 60 องศา การเคลื่อนที่ของอากาศจะได้รับอิทธิพลจากแรงคอริออลิสเหมือนเดิม จากแรงคอริออลิสนี้ก็จะส่งผลทำให้กระแสลมเคลื่อนที่เป็นแนวโค้ง ทิศทางจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะคะ เราเรียกว่าลมตะวันตก ในภาพนะคะ นักเรียนดูละติจูดที่ 30 นะคะ จะเห็นลมตะวันตกนะคะ ลูกศรสีขาวชี้ขึ้นไป ลมตะวันตกจะพัดจาก 30 ขึ้นไป 60 อันนี้ก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นบริเวณ Forest Cell ต่อไปการหมุนเวียนอากาศสุดท้ายนะคะ ก็คือการหมุนเวียนอากาศแบบ Hadley Cell การหมุนเวียนอากาศแบบ Hadley Cell นี้จะเกิดขึ้นบริเวณละติจูดที่ 0 องศาหรือบริเวณเส้นศูนย์สูตร จนถึงบริเวณละติจูดที่ 30 องศาทั้งเหนือและใต้ โดยบริเวณศูนย์สูตรมีความเข้มรังสีจากดวงอาทิตย์มาก จากรูปนักเรียนจะเห็นได้ว่ามันมีความเข้มมากสีส้มเกือบสีน้ำตาลเลย มีความเข้มมากกว่าบริเวณอื่นๆ ทำให้มันเนี่ยก่อตัวเป็นแนวความกดอากาศต่ำ นั่นก็คืออากาศเนี่ยเกิดการยกตัวสูงขึ้น เกิดเป็นความกดอากาศต่ำ เราเรียกบริเวณนี้ว่าแนวความกดอากาศต่ำบริเวณศูนย์สูตร บริเวณ Hadley Cell เนี่ยอากาศมีการยกตัวขึ้นและกระจายตัวในชั้นโทโพพอสก็คือยกตัวบริเวณศูนย์สูตรนะคะ แล้วก็กระจายตัวในบรรยากาศชั้นโทโพพอสซึ่งบรรยากาศชั้นโทโพพอสเนี่ยนะคะก็จะอยู่ระหว่างชั้นโทโพสเฟียร์กับชั้นสตราโตสเฟียร์อยู่ตรงกึ่งกลาง อยู่โทโพสเฟียร์แต่ว่ายังไม่ถึงสตราโตสเฟียร์นะคะ เราเรียกว่าบรรยากาศชั้นโทโพพอสอากาศก็จะกระจายตัวไปตามชั้นโทโพพอสไปตามละติจูดที่สูงขึ้น จึงมีอุณหภูมิต่ำและความหนาแน่นเพิ่มมากขึ้น ความกดอากาศก็สูงขึ้น แล้วก็จมตัวลงในบริเวณละติจูดที่ 30 องศา จากภาพนะคะ นักเรียนดูทางขวามือที่เป็นลูกศรจะเห็นได้ว่ามันยกตัวที่0นะคะ แล้วก็จมตัวที่ 30 จากการที่ยกตัว0และจมตัว 30 นี้ก่อให้เกิดเป็นแนวบริเวณความกดอากาศสูง และเราเรียกบริเวณนี้ว่าแนวความกดอากาศสูงกึ่งเขตร้อน อากาศบริเวณละติจูดที่ 30 องศาเนี่ยนะคะมันจะเคลื่อนที่จากความแตกต่างของความกดอากาศไปแทนอากาศบริเวณศูนย์สูตรที่ยกตัวขึ้นนักเรียนจะเห็นว่าดูตรงละติจูด 0 องศากับ 30 องศาจะเห็นว่าลมเนี่ยพัดจาก 30 ลงมา 0 องศาเห็นลูกศรสีขาวไหมคะพัดจาก 30 ลงมา 0 องศาหรือว่าบริเวณเส้นศูนย์สูตรเพราะว่าศูนย์สูตรเนี่ยมันยกตัวสูงขึ้นเนาะลมก็พัดจากอากาศเย็นก็คือละติจูดสูงลงมาละติจูดต่ำทำให้เกิดอะไรขึ้นทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอากาศเกิดขึ้นได้รับอิทธิพลจากแรงคอริออลิสแรงคอริออลิสมาอีกแล้วการที่ได้รับอิทธิพลจากแรงคอริออลิสนี้จึงทำให้อากาศเคลื่อนที่สู่ศูนย์สูตรเป็นแนวโค้ง จากทิศตะวันออกไปทิศตะวันตกเกิดเป็นลมค่ะเรียกว่าลมตะวันออกนะคะหรือเรียกอีกชื่อหนึ่งว่าลมค้าหรือว่าลมสินค้านั่นเองนอกจากนี้บริเวณแฮดลีย์เซลก็ยังเกิดปรากฏการณ์อีกปรากฏการณ์หนึ่งก็คือปรากฏการณ์ลมกรดในภาพนักเรียนจะเห็นได้ว่าลมกรดเนี่ยไม่ได้เกิดขึ้นเฉพาะบริเวณขั้วโลกอย่างเดียวลมกรดยังเกิดขึ้นบริเวณศูนย์สูตรได้ด้วยเหมือนกันทีนี้เรามาดูความหมายของลมกดกันนะคะลมกดก็คือกระแสลมที่มีความเร็วตั้งแต่ 200 ถึง 400 กิโลเมตรต่อชั่วโมงแนวกระแสลมกดนี้โดยมากจะพัดจากทิศตะวันตกไปทิศตะวันออกนะคะเป็นแนวโค้งคดเคี้ยวไปเหมือนแม่น้ำเนี่ยนะคะคดเคี้ยวไปเรื่อยๆตามภาพถ้าเป็นกระแสลมกดขั้วโลกก็สีน้ำเงินนะคะถ้ากระแสลมกดบริเวณศูนย์สูตรก็จะเป็นสีชมพูตามในภาพนั้นกระแสลมกดส่วนมากจะอยู่สูงกว่าระหว่าง 9 ถึง 12 กิโลเมตรเกิดขึ้นบริเวณละติจูดที่ 30 ถึง 40 องศาเหนือและพัดโค้งลงมา นักเรียนดูภาพประกอบไปนะคะและพัดโค้งลงมาคล้ายกับแม่น้ำจากละติจูดสูงไปละติจูดต่ำและจากละติจูดต่ำไปละติจูดสูงนะคะลักษณะขึ้นขึ้นลงลงคดเคี้ยวไปเหมือนแม่น้ำนะคะทีนี้เรามาสรุปในภาพนี้การหมุนเวียนของอากาศนี้นะคะมีทั้งหมดอยู่ 3 เซลล์อันที่ 1 คือ polar cell polar cell จะกล่าวจากบริเวณละติจูด 90 องศาถึง 60 องศามีลมตะวันออกพัดเอาความหนาวเหน็บจากขั้วโลกลงมาบริเวณละติจูดที่ 60 องศาและมีลมตะวันตกจากละติจูด 30 องศาพัดขึ้นไปเจอการทำให้เกิดแนวความกดอากาศต่ำกึ่งขั้วโลกเกิดขึ้นส่งผลทำให้บริเวณนี้เกิดหยาดน้ำฟ้าขึ้นจำนวนมากต่อไป เรามาดู Forest Cell Forest Cell นี้จะอยู่บริเวณละติจูดที่ 30 ถึง 60 ดูตามภาพนะคะละติจูดที่ 30 ถึง 60 นี้ก็จะเกิด Forest Cell เกิดขึ้น แต่ Forest Cell เนี่ยไม่ได้เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศนะคะ มันเกิดจากผลของ Polar Cell กับ Hadley Cell นั่นก็คือเกิดขึ้นจากการที่เกิด Polar Cell และเกิด Hadley Cell มันจะส่งผลต่อ Forest Cell โดย Forest Cell จะโฟกัสนะคะที่ละติจูดที่ 30 องศาถึง 60 องศา บริเวณนี้ก็จะเกิดเป็นแนวความกดอากาศกึ่งเขตร้อนเกิดขึ้นที่บริเวณ Forest Cell นี้ ต่อไป Hadley Cell นะคะ Hadley Cell จะเริ่มจากศูนย์สูตรก็คือละติจูดที่ 0 องศาถึง 30 องศานะคะ จาก 0 ถึง 30 องศานี้ก็จะเกิดความกดอากาศสูงกึ่งเขตร้อนนะคะ ลมก็จะพัดเป็นลมตะวันออกพัดลงมาบริเวณเส้นศูนย์สูตรทั้งขั้วโลกเหนือและขั้วโลกใต้ เกิดเป็นแนวความกดอากาศต่ำบริเวณสูงสุดเกิดขึ้น ทีนี้เปรียบเทียบเซลล์ทั้ง 3 เซลล์ เรามาดูด้านบน Polar Cell เนี่ยอากาศจะยกตัวที่ละติจูด 60 จม 90 นั่นหมายความว่า 60 อุณหภูมิสูงกว่าใช่ไหมคะ อากาศก็จะยกตัวแล้วก็จมที่ละติจูด 90 ก็คือบริเวณที่เป็นขั้วโลก ยก 60 จม 90 แล้วก็ Hadley Cell Hadley Cell ก็จะยก 0 จม 30 แต่ว่า Forest Cell Forest Cell เนี่ยเนื่องจากมันไม่ได้เกิดจากความแตกต่างของความกดอากาศ Forest Cell จะยกที่ละติจูด 60 จม 30 อันนี้ก็คือภาพรวมนะคะของการเกิดเซลล์ทั้ง 3 เซลล์ ทีนี้ภาพสุดท้ายค่ะ ภาพสุดท้ายเป็นการเปรียบเทียบเซลล์ทั้ง 3 เซลล์ ทั้ง Polar Cell Forest Cell แล้วก็ Hadley Cell นะคะ แล้วก็ผลที่เกิดขึ้น จากภาพค่ะ บริเวณละติจูดที่ 60 องศานะคะ จะเกิดแนวปะทะอากาศขั้วโลกเกิดขึ้น ส่งผลทำให้เกิดหยาดน้ำฟ้า ส่วนบริเวณละติจูดที่ 30 องศา จะมีเส้นเรียกว่าเส้นลุงม้านะคะ เกิดขึ้นบริเวณนี้นะคะ บริเวณศูนย์สูตรนะคะ ก็คือละติจูดที่ 0 องศาจะเกิดแถบความกดอากาศต่ำเกิดขึ้น ภาพขวามือเรามาดูลม ลมที่เกิดขึ้นก็จะมีทั้งลมตะวันออกแล้วก็ลมตะวันตก รวมถึงลมค้าหรือว่าลมสินค้าเกิดขึ้นด้วย ทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะส่งผลทำให้เกิดปรากฏการณ์ต่างๆบนโลกอย่างไร เราจะศึกษาในตอนถัดไปสำหรับวันนี้นะคะครูหวังว่านักเรียนคงได้รับความรู้และกลับไปทบทวนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ผลิตรายการโดยสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน